ก่อนที่พ่อเพิ่นมาจากสวนยางนะคะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็โทรให้พ่อเพิ่นซื้อตะไคร้มานำค่ะพี่น้องนะคะช่วงนี้ราคาตะไคร้ก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะถามว่าซื้อมาจากไสตะไคร้ซื้อมาจากบ้านยานะคะพี่น้องซึ่งเป็นอันคนที่เพิ่นเฮ็ดตะไคร้ขายค่ะพี่น้องนะคะก็เลยอยากแบ่งซื้อเพิ่นมาปลูกเป็นแนวหรือว่าเป็นพันธุ์ไว้ค่ะพี่น้องนะคะปีหน้าคันแม่นได้ปลูกเฮาก็จะปลูกหลายๆแกะเทออกจากถุงแล้วแม่น้องมะนาวก็จะมาช่ำใส่กะละมังนี่ล่ะค่ะพี่น้องง่ายดีเดี๋ยวให้มันออกหากหลายๆนะคะพี่น้องเฮาจังเอาไปปลูกกับข้าวเช้าของเฮาในมื้อนี้คิดอยากกินต้มก๋วยจั๊บค่ะพี่น้องนะคะเอาต้มแต่เช้าๆเลยเนาะนะคะมีกระดูกหมูมาตั้งแต่ตลาดนัดค่ะพี่น้องก็เลยคิดอยากนะคะเอามาต้มนะคะตอนแรกว่าจะเฮ็ดข้าวต้มเด้นะคะคิดไปคิดมาซื้อเส้นมาใส่ก่อนนะก็เลยได้กินต้มก๋วยจั๊บแต่เช้าๆค่ะพี่น้องนะคะมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันสดฮ้อนๆฮ้อนๆนะคะพี่น้องมีแห้งยาวโลดก๋วยจั๊บแม่น้องมะนาวก็เฮ็ดแบบง่ายๆนะคะพี่น้องต้มแค่กระดูกหมูนะคะพี่น้องพอมันเปื่อยๆแล้วเฮาก็ปรุงรสชาติตามใจชอบเลยค่ะพี่น้องนะคะน้องแตงโมเพิ่นก็บอกว่าแซ่บดีค่ะพี่น้องนะคะสดยามเช้าฮ้อนๆเนาะจากนั้นนะคะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็แวะมาหน้านะคะเอาของหยังบู้มื้อนั้นมาให้ยายนะคะก็เป็นคลิปที่มันอันหลายมื้อแล้วแม่น้องมะนาวก็ลืมนะคะแวะมาหน้าแล้วก็จะมาซับหน่อไม้ไปแกงนำค่ะพี่น้องนะคะหน่อไม้กำลังออกเป็นหน่อไม้ไผ่ใหญ่เด้อค่ะเด้อนะคะช่วงนี้ฝนตกดูนะคะพี่น้องหน่อไม้มันก็จะเริ่มเกิดขึ้นมาให้เฮาได้แกงกินมาฮอดบ้านแล้วแม่น้องมะนาวก็ปอกเปลือกต้มไว้แกงยามแลงๆค่ะช่วงนี้ไปไสมาไสไกลบ่ได้ค่ะพี่น้องกวนบกม่วงแล้วก็ต้องตากให้มันแห้งเนาะค่ะเนาะนะคะอันนี้ก็เป็นอันที่แม่น้องมะนาวกวนบกม่วงตั้งแต่ชุดแรกๆนะคะพี่น้องนะคะตากจนว่าแห้งนะคะตากให้มันแห้งอีหลีเด้อค่ะเด้อนะคะคันแม่นว่าตากบ่แห้งนะคะมันอาจจะเกิดเชื้อราขึ้นมาได้อันใดที่มันแห้งก่อนแม่น้องมะนาวก็ทยอยแพ็คใส่ถุงค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวเอามาแล้วก็ตัดนะคะพี่น้องตัดพอให้มันม้วนได้นะคะเห็นบ่บักม่วงกวนของเฮานะคะเฮาตากจนว่าแห้งบักคักเลยค่ะพี่น้องนะคะเวลาม้วนไปบางเทื่อมันก็หักหักบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องขอให้แต่มันแห้งดีๆเนาะตัดเป็นชิ้นแล้วก็ม้วนใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะกับใส่ยางยืดนี่แหละค่ะพี่น้องมัดปากถุงดีๆนะคะบ่ให้ฝุ่นบ่ให้แมลงมันเข้านี่ล่ะค่ะพี่น้องแล้วในขั้นตอนการแพ็คนะคะแม่น้องมะนาวก็ไว้ในอันธรรมดาค่ะพี่น้องไว้ในเฮือนธรรมดาบ่ได้ไว้ในตู้เย็นค่ะพี่น้องนะคะมันน่าจะบ่เป็นหยังเนาะนะคะเพราะว่าบักม่วงแผ่นของเฮาตากอย่างแห้งเลยนี่แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดไว้หลายๆเนาะนะคะบักม่วงเฮากินบ่ทันนะคะไว้ให้ลูกให้เต้ากินยามมันบ่มีจากนั้นนะคะพี่น้องตัดภาพมาช่วงแลงๆนะคะพี่น้องได้ต้มหน่อไม้ทิ้งไว้เนาะนะคะแลงนี้เฮาก็จะมาแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อแม่น้องมะนาวเอายานางนะคะไปตำใส่ข้าวเบียร์ค่ะพี่น้องจากนั้นก็จะมาคั่นใส่หม้อหน่อไม้ที่เฮาต้มจืดแล้วนะคะพี่น้องอุ้ยน้ำใบยานางของเฮา เขียวเข้มบักคักเลยค่ะพี่น้อง มักน้ำน้อยน้ำหลายแล้วแต่ค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนแม่น้องมะนาวก็ใส่ส่ำพอดีนะคะ จากนั้นก็ตำบักพริกใส่ลงไปค่ะพี่น้อง เป็นบักพริกแห้งเด้อค่ะเด้อ ใส่หอมหัวแดงลงไปนำหลายๆนะคะ มันจะแซ่บจะนัวนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาแดกนะคะ เป็นน้ำปลาแดกตอนนะคะ พี่น้องก็คั้นใส่ หม่องแซ่บของเฮาก็อยู่นำน้ำปลาแดกนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ทั้งแซ่บทั้งนัวนะคะเนาะ ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ อย่าใส่หลายเด้อ เพราะว่าแม่น้องมะนาวจะใส่หมึกแห้งลงไปนำนะคะ คิดอยากนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเฮาจะใส่เห็ดบดลงไปค่ะพี่น้อง เห็ดบดที่เฮาได้มามื้อวันที่เฮาไปหว่านข้าวหว่างมื้อนั้นค่ะพี่น้อง เก็บมาจากนา แล้วก็ใส่ปลาหมึกแห้งลงไปค่ะพี่น้องนะคะ คิดอยากกินแต่โดนๆแล้วนะคะ สั่งมาก็เลยนะคะ จ่งไว้ใส่แกงหน่อไม้ สุดท้ายเลยเฮาก็จะใส่ผงนัวลงไปค่ะพี่น้อง หรือว่าผงชูรสเนาะค่ะเนาะนะคะ จากนั้นเฮาก็จะใส่ผักขาลงไปนะคะพี่น้องนะคะ ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้ผักขาของเฮามันสลดนะคะ ซิมเบิ่งรสชาตินะคะ ขาดเหลืออีหยังก็เติมลงไปนะคะพี่น้องนะคะ แต่ว่าแม่น้องมะนาวปรุงออกมาแล้วพอดีแซ่บนัวคือกันค่ะพี่น้องนะคะ ได้กินปลาหมึกอ่อนๆนะคะพี่น้อง บ่กินแฮง แซ่บๆค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ในมื้อนี้พอดีเลยนะคะพี่น้อง แกงหน่อไม้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวต่อไปที่จะต้องเฮ็ดก็คือเป็นผัดกะเพราหมูเด้อค่ะเด้อนะคะ นี่นะคะ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะบ่ได้ถ่ายวิธีการทำให้พี่น้องได้เบิ่ง ปาดบักม่วงสุกกินนำค่ะพี่น้อง เป็นข้าวแลงในมื้อนี้เนาะนะคะ บักม่วงช่วงนี้ก็ยังหลายอยู่นะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็กวนตาก มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกัน กินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะพี่น้องนะคะ ตักไปให้ยายกินแล้ว เฮาก็มากินกันต่อเลยจ้านะคะ แซ่บๆมากินนำกันเด้อ ตัดภาพมาในวันที่ สิบแปดเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็ได้มาประชุมผู้ปกครองของโรงเรียนน้องแตงโมค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ตื่นแต่เช้าๆค่ะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาบักม่วงแผ่นไปตากค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เลยมาประชุมผู้ปกครอง มาฟังเบิ่งผู้อำนวยการนะคะพี่น้อง เพิ่นก็ชี้แจงรายละเอียดต่างๆนะคะพี่น้อง ก็ฟังเพิ่นไปค่ะพี่น้องนะคะ ก็เป็นการที่เพิ่นเชิญเฮามาแล้วนะคะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ จากนั้นนะคะ พอประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปถึงห้องเรียนของน้องแตงโมค่ะพี่น้อง กลับลงมาจากนั้นนะคะพี่น้องนะคะ ก็จะได้เมือบ้านแล้วนะคะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็จะฟ้าวเมือ ย้านฝนตกฮำบักม่วงค่ะพี่น้องนะคะ ตากไว้แฮ่งแต่ตากยากๆอยู่